ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลานะครับก็ได้มีการลงพื้นที่เทศบาลเมืองคอหงส์ในการตรวจติดตามอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมในการรองรับนะครับสำหรับผู้ที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตล่วงหน้าครับ บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานายธนกฤษนาควารุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาก็ได้มีการลงพื้นที่ในการติดตามการอบรมคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือว่ากปนนะครับเขตเลือกตั้งที่สามเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนอกเขตล่วงหน้าในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี้โดยมุ่งเน้นเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับขั้นตอนเรื่องของการปฏิบัติงานตั้งแต่การตรวจสอบรายชื่อผู้ที่มีสิทธิ์การเลือกตั้งการจัดการเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ไปจนถึงกระบวนการบรรจุซองและการจัดส่งนะครับเรื่องของบัตรเลือกตั้งไปยังจังหวัดต้นทางอย่างถูกต้องตามกฎหมายซึ่งทางด้านของหน่วยเลือกตั้งกลางเทศบาลเมืองคอหงส์นะครับก็จะมีผู้ที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าอยู่ที่จำนวนกว่า หนึ่งหมื่น คนจึงขอให้ประชาชนนะครับเตรียมบัตรแสดงตนพร้อมนะครับเพื่อที่จะใช้เผื่อเวลาในการเดินทางด้วยในการที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของทางด้านของนายธนกฤษนาคจารุพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลากันครับ
เป็นการลงคะแนนล่วงหน้า ในวันที่หนึ่งที่จะถึงเนี่ยนะครับ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับ ที่เลือกตั้งกลางก็จะมีการอำนวยความสะดวกอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่อยากให้เราได้มีการเตรียมตัวก่อน เช่นบัตรต่างๆเหล่านี้ครับ เตรียมให้พร้อมก่อนก่อนที่จะไป เพราะว่าที่เลือกตั้งกลางเนี่ย เป็นที่ที่มีผู้มีสิทธิ์มารวมตัวกันที่เดียว เหมือนของเขตเนี่ยครับ เขตเราเนี่ยมี ผู้มาแสดงตนลงทะเบียนไว้ประมาณหมื่นกว่าคน นะก็แสดงให้เห็นว่าจะมีการมารวมตัวกันที่จุดเดียวมีเยอะแน่นอน ฉะนั้นบางเรื่องถ้าหากว่าเกิดติดขัดในเรื่องเวลาต่างๆ เช่นเรามาช้านะ ก็อาจจะ มีปัญหาในการใช้สิทธิ์ได้ เหมือนมาเกินเวลาแบบนี้ก็ ก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ ก็มาแต่เนิ่นๆ มีการเตรียมตัวมาแต่เนิ่นๆนะครับ คิดว่าฟ้าฝนก็น่าจะเป็นใจอยู่นะครับ